สวัสดีครับผมไอหลีนะครับกับผมพี่บังคนเดิมนะครับวันนี้จะมาส่งงานนะครับเป็นจอตรงรุ่นพร้อมกล้องรอบคันนะครับสามร้อยสิบองศานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกับ Toyota ยาริสเก่าเนาะรุ่นนี้เป็น Toyota ยาริสเก่าเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งกล้องกันก่อนว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง สำหรับนะครับกล้องนะครับจะเป็นอยู่มุมนี้นะครับเป็นเจาะนะครับเจาะใส่กล้องนะครับตัวนี้จุดที่หนึ่งนะครับอ่า แล้วก็ข้างหน้าด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งด้านหน้ากัน อันนี้ผมเซตค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อ่า ด้านหน้านะครับอยู่ใต้ป้ายทะเบียนนี่อยู่ใต้ใต้ใต้ทะเบียนเลยนะครับนี่อ่าแล้วก็ด้านซ้ายดูด้านซ้ายกัน ก็จะเป็นหูกระจกเช่นเดียวกันครับเหมือนกันกับข้างขวาเจาะนะครับแล้วก็ใส่กล้องเข้ามาเป็นตัวนี้แล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ อ่าด้านหลังก็จะอยู่ข้างบนใต้ป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้เป็นกล้องเอ่อตัวนี้เป็นระบบ Full เอช ดี แล้วเป็นจอ คิว แอล อี ดี แล้วตัวนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนาะค่าความละเอียดของกล้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันข้างในรถว่าเป็นจอตัวไหนนะครับตามผมไปเลย แรม สำหรับนะครับตัวนี้เป็นแรมสี่ทับหกสิบสี่นะครับตัวนี้ไม่ใส่ซิม เรามีสองแบบนะครับมีแบบใส่ซิมการ์ดด้วยแล้วก็แบบไม่ใส่ซิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกล้องกันก่อนว่าความคมชัดค่าความละเอียดเป็นลักษณะแบบไหนครับบอกได้คำเดียวว่ากล้องตัวนี้ชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผมย้ำนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ อันนี้สำหรับกล้องนะครับเวลาเราขี่ปกติคือตัวนี้จะเป็นบันทึกพร้อมกัน สี่ตัวเลยบันทึกพร้อมกันสี่ตัวนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆก็ เราเลือกสามารถเลือกดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลัง ด้านข้างนะครับอ่าตรงกลางรถนี่นะครับ นี่ มุมกล้องต่างๆนะเราสามารถเลือกดูได้นะครับแล้วก็จะดูเป็นแบบระบบ สาม ดี นะครับเนี่ย หมุนแบบติ้ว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 เลยนะครับ อ่านี้ดูแบบระบบ สาม ดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆของเครื่องว่า ลื่นมากนะครับจอตัวนี้ลื่นมาก กลับเลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นระบบ Android นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันก่อนว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาก่อนตัวนี้แค่เราปล่อยสัญญาณ hotspot จากมือถือนะครับให้มันรับ Wi-Fi ได้นะครับ อ่าตัวนี้เล่นได้ระบบสองจอเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่า YouTube นะครับสามารถเล่นได้นะครับ ไปเลยนะครับ
โอ้ลื่นมากนะ
ลื่นนะครับลื่นนะครับดูความเร็วนะครับ จับตามองไม่ทันนะครับ เลยแล้วนะครับ ผมก็จะปิดภาษาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาจับ Wi-Fi ดู YouTube กันนะครับ เร็วนะครับตัวนี้เร็วเดี๋ยวเราจะดูความจำเครื่องนะครับว่าเป็นเท่าไหร่ เนาะ ไปเลยครับผม ตอนนี้นะครับดูข้อมูลนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน Android สิบสองเลยนะครับแรมสี่นะครับความจุอยู่ในเครื่องหกสิบสี่นะครับตัวนี้ใส่ซิมการ์ดไม่ได้นะครับสามารถเช็คซีรีส์ได้นะครับนี่นะครับ ความเร็วนะครับของทศกร ไปแล้วครับ ตัวนี้สามารถปิดหน้าจอได้เวลาเราขับรถตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ปิดหน้าจอนะครับเดี๋ยวเพลงยังฟังได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราจับ Wi-Fi ก่อน
อืมลื่น
ลื่นลื่นนะครับ
ไม่น่าถึง
เดี๋ยวไปต่อหน้าร้านก็ได้ดิ พักไว้ไหม เชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ความเร็วนะครับ ไปครับดู YouTube ครับไปครับเป็นกล้องนะครับ กดออกครับ YouTube ครับ ตัวนี้ต้องลงชื่อเขาใช้งานก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลงชื่อเขาใช้งานกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกบลูทูธ Netflix ต่างๆนะครับมีให้หมดนะครับตัวนี้เป็นระบบ ดี เอส พี นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ ดี เอส พี กัน นี่นะครับ สามสูบแบนนะครับ ดี เอส พี นะครับเราสามารถปรับเสียงบงเสียงเบสได้หมดนะครับมีความสมดุลของเราแต่เราชอบนะครับ ไปครับ โอเคเดี๋ยวไปต่ออีกนะ